สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเรามาพบกับคุณครูประยูรอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรอยุธยาด้านการเมืองการปกครองนะคะ ด้านการเมืองการปกครอง ในสมัยอยุธยามีการปกครอง ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ในฐานะทรงเป็นสมมุติเทพดังนั้นจะเห็นได้จากที่ประทับทรงเป็นพระราชวังที่มีความ งดงามมีระเบียบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขปกครองบ้านเมือง โดยยึดหลักทศพิธราชธรรม ดูแลทุกสุขของราษฎร ป้องกัน บ้านเมืองและทำนุบำรุง ศิลปวัฒนธรรมโดยมีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางการปกครองค่ะ การปกครอง การเมืองการปกครองสมัยอยุธยาตอนต้น ในสมัยอยุธยาตอนต้นสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงโปรดให้ แบ่งส่วนราชการที่สำคัญออกเป็นสามส่วนได้แก่ การปกครองส่วนกลาง การปกครองส่วนหัวเมืองและการปกครองหัวเมืองประเทศราชดังนี้ การปกครองส่วนกลาง แบ่งส่วนราชการออกเป็นสี่ส่วนเรียกว่าจตุสดม กรมเวียง กรมเวียงมีหน้าที่ดูแลความสงบสุขของราษฎร ปราบปรามโจรผู้ร้ายและนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษกรมเวียงนะคะเปรียบกับ ปัจจุบันนะคะก็จะเป็นกระทรวง กลาโหมนะคะ กรมวัง กรมวังมีหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีความให้ความยุติธรรมแก่ราษฎรกรมวังเปรียบกับปัจจุบันนี้ก็จะเป็นกระทรวงยุติธรรมค่ะ กรมคลังกรมคลังมีหน้าที่เก็บเงินที่ได้รับจากภาษีอากรและดูแลการใช้จ่ายของแผ่นดิน กรมคลังเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็จะเป็นกระทรวงการคลังนะคะ กรมนา กรมนามีหน้าที่ดูแลการทำนา และการเก็บรักษาเสบียงอาหารสำหรับคนในพระนคร กรมนาหากเราเปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้ก็จะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ การปกครองบ้านเมือง การจัดการปกครองบ้านเมือง มีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลาง แบ่งเมืองต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เมืองลูกหลวง เมืองลูกหลวงเป็นเมืองที่อยู่รอบราชธานี เพื่อป้องกันราชธานี มีพระราชวงศ์หรือเจ้านายชั้นสูงปกครอง เมื่อ เมืองลูกหลวงมีสี่เมืองคือนะคะ ได้แก่ เมืองลพบุรี นครนายก พระประแดง และสุพรรณบุรีนะคะ สอง หัวเมืองชั้นใน เป็นเมืองที่ถัด จากเมืองลูกหลวงออกไป เจ้านายหรือขุนนาง ที่พระมหากษัตริย์แต่งตั้งไปปกครอง เช่น เมืองพรหมบุรี อินบุรี สิงห์บุรี ปราจีนบุรี ชลบุรี เพชรบุรี ราชบุรีนะคะ สำหรับเมืองพรหมบุรีนะคะ และ อินบุรีก็จะอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เป็นอำเภอหนึ่งนะคะใน สิงห์บุรี สาม หัวเมืองชั้นนอก เป็นเมืองขนาดใหญ่ อยู่ห่างไกลราชธานี มีเจ้าเมืองปกครอง เจ้าเมืองส่วนใหญ่เป็นเชื้อสายจากเจ้าเมืองเดิม หรือผู้ที่ทางเมืองหลวงแต่งตั้งนะคะ หัวเมืองชั้นนอกนะคะ อย่างเช่น เมือง นครราชสีมา จันทบุรี ชัยยา พัทลุง สงขลา ถลางนะคะ สี่ ประเทศราช ประเทศราชเป็นเมือง ประเทศราชเจ้าเมืองเป็นคนท้องถิ่นปกครองตนเอง แต่ต้องส่งเครื่องบรรณาการมาถวายพระมหากษัตริย์ตามที่กำหนดนะคะ เครื่องบรรณาการก็จะมีการส่งทุกๆสามปีนะคะ ก็จะเป็น แก้วแหวนเงินทองนะคะ แล้วก็เป็น ไม้สักไม้กฤษณาที่มีค่านะคะ ส่งเข้าสู่พระราชวัง เรามาดูนะคะ แผนภูมิการปกครองหัวเมือง สมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ตรงกลางนะคะ สีเหลืองๆก็จะเป็นราชธานีนะคะ กรุงศรีอยุธยานะคะ สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นเมืองลูกหลวง ปกครอง ต่อไปนะคะ หัวเมืองชั้นในนะคะ สีส้มเป็นหัวเมืองชั้นใน ต่อไปนะคะในสี วงกลมแถบสีฟ้านะคะของเมืองชั้นนอก ส่วนประเทศสลาดนะคะประเทศสลาดก็จะเป็นคนในท้องถิ่นปกครองเองแล้วก็จะมีการส่งเครื่องบรรณาการเข้าไปสู่พระราชวังนะคะคือกรุงศรีอยุธยานะคะ สำหรับนะคะการปกครองการเมืองการปกครอง ของอยุธยาตอนต้นนะคะ มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ด้วยกันนะคะหนึ่งรัชกาลที่หนึ่งนะคะคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง รัชกาลที่สองนะคะ คือ สมเด็จพระบรมราชา คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองนะคะ หรือ เจ้าสามพระยานะคะ อนุสาวรีย์เจ้าสามพระยาก็จะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ จังหวัดอยุธยานะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะให้ถูกต้อง หนึ่ง การปกครองสมัยอยุธยาเริ่มตั้งแต่พระมหากษัตริย์พระองค์ใด สอง การปกครองแบบใดที่พระมหากษัตริย์ แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ เป็นกรม สาม กรุงศรีอยุธยา เมื่อมีการเปรียบเทียบ กับปัจจุบันคือจังหวัดใดนะคะ ว่าเด็กๆจะสามารถตอบคำถามทั้งสามข้อนี้ได้ถูกต้องนะคะ สำหรับท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะทุกๆคนที่มีความตั้งใจเรียนในชั่วโมงนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ